สวัสดีครับผมพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับกับสาระรู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้าที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะครับ นี่อีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งหน้างานของการเปลี่ยนตู้คอน sumer บ้านหลังหนึ่งนะครับจากคัทเอาท์นะฮะ นี่นี่ของเดิมงัดเลยเหรอคอนงัดเลยเปลี่ยน มาซีเรียสเอาใจละเนี่ย ของเดิมนะครับคัทเอาท์หนึ่งหกสิบมีสายเมนมีสายอะไรเยอะแยะ นะฮะลูกสกิดสองตัวรุ่นเก่า นะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่ตู้คอน sumer สี่ช่องเป็น อาร์ ซี บี โอ ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ยี่ห้อที่ดีที่สุดแต่ก็ใช้ได้เน้นประหยัดนะครับ อันดับแรกต้องแกะชุดของเดิมออกก่อน จะทำอะไรเรื่องดังใจไฟปลดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะฮะ ทำท่ออะไรไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำใส่รางให้นะครับใส่แผงใส่ตู้รองโอเคนะครับตามนี้นะครับผม รอสักครู่ ครับนี่คือตู้ R Consumer อาร์ ซี บี โอ ขนาดสี่ช่อง เมนกันดูด นะฮะรองด้วยแผง พี วี ซี ขนาด สิบคูณสิบสอง ยี่ห้อนี้ไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อย แต่ประสิทธิภาพหลักพัน นะฮะ เทียบเท่าก็โอเคอยู่ อันดับแรกท่านทำรางก่อนนะครับของเก่าเรายังไม่รื้อใช้ไฟนะฮะทำรางทำแผงเสร็จแล้วค่อยทำตู้ทำสาย ทำรางทำแผงแผงรองนะครับ ผมไม่ค่อยใช้ท่อนะเพราะสายเยอะท่อจะเยอะเกินไปผมใช้ราง พี ซี นะฮะ ขนาดก็อยู่ที่ตัวของท่านเองว่าบ้านท่านอยู่ มีกี่สายกี่เส้นก็ว่าตามนั้นนะครับ เนาะ
ประมาณอะไร
ไอ้นี่ อันนี้เขาบ่ต้อง ลวดลงมาเลยได้ก่อน ทำสายย้อนขึ้นไปอ่ะ ก็คือมันต้องทำแบบเฮ้ยมีต่อเลยเนาะ ลวดลงมันสนี่เลย นะครับ เอาผ่านแผงโดยเข้าที่รางจากรางเจาะเข้าหาหลังแผงหลังตู้อีกทีนึง นะครับประมาณนี้ ให้ดูการทำงานเป็นที step step ส่วนวงจรก็ตามของเขาเลยนะครับบนฝ้าเราจะไม่ยุ่งว่ามีอะไรบ้าง นะ แนวทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ยี่ห้อนี้ใช้แล้วฟ้าผ่าก็โอเคเด้ง save อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ดีนะครับส่วนหลังตู้ก็ต่อแท่งกาว <coughs> ตาเดนเบอร์สิบ ที ดับเบิลยู หนึ่งคูณสิบขนาดหนึ่งคูณสิบ แท่งกาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ ตอกหลังตู้อีกทีหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราดูทีละ step ครับผม ต่อไปก็ไล่สายนะครับ
เฮ้ยเจ็บอ่ะ
ไล่สาย ครับตู้ก็แกะออกมานะฮะ เขาพ่วงให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นิวตันจากเบรกเกอร์ฝั่งขวามือวนไปจ่ายให้บาร์ นิวตันนะครับ ส่วนลายก็ จากฝั่งซ้ายขาออกนะฮะวนจ่ายให้ บาร์ครบ main ตรงนี้เอาเข้าหัวนะครับ ฝั่งซ้าย L ส่วนนิวตันจากการไฟฟ้าเราจะมาเข้าที่ bar ground ก่อน จาก bar ground เราจะมาจ่ายให้เบรกเกอร์นะฮะ main หลักของ อาร์ ซี บี โอ ของตู้นะครับ ส่วนของเขาจะเจาะเป็นสองรูหัวท้ายนะฮะชุด main เข้าหัวเข้าท้ายแล้วแต่เรา ส่วนแผง เราเจาะเป็นสองรูแบบนี้ เราจะเอาแผงเข้ามาวางทาบตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ สายจะเข้าประมาณนี้
หูก็มีแค่อยู่เนาะ
นะฮะ แผง นะฮะ
อะไรนะ แค่เล็กถึง
ส่วนของเดิม ยังไม่เสร็จสักทีเดียว สายดินมาแล้วนะครับขนาดหนึ่งคูณสิบ ต่อด้วยแผ่นกาว สองจุดสี่ เมตร สายแผง เดี๋ยวจะมีบล็อกข้างบนอีกหนึ่งที
จ้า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 
อีกหนึ่งอัน แล้วก็จะมีบล็อกจัมอ่าแล้วก็สายเทสวิวเบอร์สิบหกทองแดงนะครับ ไปจ้ำกับสายรูภายนอกอีกทีหนึ่ง ภายในเป็นทองแดงนะครับ อ่าไม่ได้ไม่ได้ใช้อารู แต่ของเดิมเขาเป็นอารูเบอร์สิบหกเรายังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะภายในให้ แล้วไปเชื่อมต่อกับอารูภายนอกนะครับด้วยสลิป สลิปเบอร์สิบหกมีป่ะ ลืมเลย
มีก็
มีอยู่เนาะ โอเค ยึดแผงยึดรางทำสายรอสักครู่ นะครับ นะครับ เอ่อกำลังจะวางสายนะฮะ สามวงจรสายน้ำตาลฟ้าเขียว สามวงจรไม่มีสี นะฮะ อ่าแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือ
คิม คิม
นอนหนึ่งนอนสองแล้วก็
คิม ขอใส่หนึ่งห้าสักกึ่มมั้ง
แอร์ สายหนึ่งห้าคืบหนึ่งตัดเซตี้เบียร์ปะเลอะเบียร์ตัดมาสักคืบป่ะเบียร์ สายหนึ่งห้าตัดมาเลย วางสายใส่ในรางนะครับเลยตั้งบล็อกข้างบนอีกหนึ่งอันบล็อกขนาดสี่คูณสี่ ไอ เพิ่มไปเลย มัดก่อนเลยคิงก็ตัดขบวนคนเดียวอย่างเงี้ย
เอาไว้มาคันใด เงา
วางสายเก็บสายใส่สายให้เรียบร้อยใส่แผงแล้วก็ใส่ตู้นะครับส่วนความยาวของ อ๋อ พี่ผมจะใส่น็อตกับผมว่าวะ ถ้าบอกใส่น็อตก็จะตัดฮื้อแล้วกันนะ ขนาดความยาวของสายอยู่ที่ตู้ของท่านนะครับจะเข้าหัวเข้าท้ายวนเข้าหาให้พอดีนะฮะ ตอนนี้ก็ยึดแผงนะครับยึดแผงใส่รางใส่สายเรียบร้อยเหลืออย่างเดียวคือเหลือตั้งกล่อง ส่วนสายเมนกับสายที่เขาทำไว้ก่อนหน้านี้เอาใส่ท่ออ่อนแล้วเอาลงเข้าหัวรางเลย นะครับ แล้วจะมีส่วนอีกสายส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ลายรางก็เดี๋ยวตั้งบล็อก นะฮะ ส่วนเมนนี่เมนเดิมหรือทิ้งนะครับ ลงมาข้างล่างนะฮะเป็นสาย ที เอส บี เบอร์สิบหก แต่ทีนี้สายสีฟ้าเราไม่มี มันเป็นสายสีฟ้าอ่อนๆก็เลยเดี๋ยวจะ mark เทปอีกทีนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นปลั๊กที่ได้เป็นท่อเหลืองก็เปลี่ยนเป็นท่อขาวให้เขาเข้าหาแผง เดี๋ยวปิด ปิดปิดแผง และต่อสายที่สั้นนะฮะแล้วเข้าตู้ต่อ ทั้งหมดเป็นสามวงจรครับแบ่งแบ่งเป็นสองฝั่ง นะฮะแล้วก็มีแอร์หนึ่ง นะครับระบบไฟข้างบนยังไม่สมบูรณ์แบบแต่จะทำให้มันได้มาตรฐานตรงตู้ก่อน แล้ววันหน้าค่อยเปลี่ยน วงจรไฟอีกทีนึง ปิดฝ้าเรียบร้อยตั้งบล็อกนะครับใส่สายเมนใส่รางเสร็จเหลือแต่ใส่แผงกับใส่ตู้ อ๋อแม่มันซื้อนั่นนะ นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวทำการใส่ตู้นะครับไล่สาย นะฮะ นะครับหลังจากใส่รางเรียบร้อยแล้วก็ใส่แผงนะฮะพร้อมที่จะเอาตู้มาใส่ แล้วก็ไล่สายนะครับสายก็ตามวงจรแล้วขี้หัวไหนไปไหนหรอ
อืม
หมายวะนะ
โอเค
ครับอย่างที่บอกมีสามวงจรนะครับแยกซ้ายขวา อ่าและมีแอร์นะฮะ อันนี้ตู้เราทำให้ได้มาตรฐานของการไฟฟ้านะครับแต่ วงจรข้างบนเดี๋ยววันหน้าเข้ามาแก้กันอีกทีนึง นะครับแล้วใส่ตู้ ใส่เมนแล้วปล่อยไฟนะครับ นะครับโอเค ส่วนสายดิน สายดิน ตรงนี้นะฮะ เราจักสายเข้าไปมันได้ก่อนสายดิน มันได้หรอ ตรงนี้ฮะ
ดันออกแม่งเหรอ
ตอกที่แท่งกาวสองเมตรสี่สิบสายที่เบอร์สิบทองแดงครับ
แต่เห็น
ทำด้วยท่อร้อยลงมานะฮะ ใส่ข้องอเจาะเข้าหลัง หลังหลังแผง
เอ้ใส่น้ำมันก็ได้เหรอ แค่เป็นเบ็ด
นะครับ
เบ็ดรถยนต์อ่ะ จะได้อยู่น้ำมันเหรอใส่แท้
ก็ทำได้ตามมาตรฐานนะฮะ
เอาไว้เผาหินนะเดี๋ยวก่อน
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ใส่ตู้นะครับ
มันใส่โซกมันนะ
การเข้าตู้คือบอกใน YouTube อ่าในในคลิปครั้งครั้งก่อนนานแล้วครับกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับวิธีการเข้าตู้แต่ละอย่างแต่ละสาย มีทั้งตู้โหลดคอน sumer ทั่วไปกับตู้ทีเฟกก็เคยทำไปแล้วนะฮะ ก็จากนั้นงานจริงในทางการทำครับ
แล้วที่บอลมีไหนวะ
ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใส่ตู้ใส่แผง ใส่ตู้เสร็จวายสายเสร็จ สายที่เห็นดำๆก็คือสาย วี ซี ที ที่ส่งไปให้ปลั๊กกล้องนะครับของเดิมของเขาเราไม่ยุ่งนะฮะมีกล้องอยู่ด้วย ใส่รางเรียบร้อยนะครับใส่แผง อ่ะปลั๊กทำสายให้ใหม่ทำท่อให้ใหม่เป็นสีขาว สายที่สีขาวกับสีดำนั้นเป็นสายของที่มากับกับตู้นะครับเราไม่ได้เปลี่ยน ส่วนลาย หนึ่งสองสามนะอย่างที่บอกแอร์ห้องนอนหนึ่งนอนสองแยกไปตามนั้นนะครับวงจรเดิมของเขาเลยไม่ได้ยุ่งอะไรของเขา สายต้นก็เป็น สายสีฟ้าเห็นไหมฮะ อืม ส่วนสายนิวตันของวงจร ของเมนหลักก็คือสายสีน้ำตาลที่ mark เป็นสีฟ้านั่นคือสาย ที เอส บี เบอร์สิบหกนะครับ เนาะแต่ไม่มีสายสีฟ้าก็เลยเอาเทปสีฟ้า mark ไว้ อืมทำแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะฮะแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าถ้าแบบบ้านใหม่ๆก็น่าจะทำให้เป็นสีสีเดียวกัน เอ้ยให้เป็นสีฟ้าสีน้ำตาลนะครับแต่ผมสายหมดจริงๆแต่ก็ไม่มีผลครับเพราะไม่ได้มีการขอมิเตอร์หรือไม่ได้ทำการใดๆทั้งสิ้น แค่ปรับปรุงเรื่องระบบไฟให้เรื่องตู้ให้เขาเฉยๆครับส่วนสายดินก็เป็นสายเบอร์สิบนะฮะต่อข้างหลังแท่งกาวสองเมตรสี่สิบหลังตู้ เจาะเข้ามานะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเมนก็เข้าที่ หัวเบรกเกอร์ซ้ายเลยนะครับ คือเส้นนี้เนี่ย เส้นนี้นะฮะเนาะส่วนนี้ต้นเส้นนี้นี่นี่ต้น จากนี้ต้นเข้า bar ground ออกจาก bar ground มาจ่ายให้เบรกเกอร์ นะครับประมาณนี้ แนวทางการเปลี่ยนตู้ไฟคอน sumer ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง ขนาดสี่ช่อง main กันดูด อาร์ ซี บี โอ นะครับใส่ราง พี วี ซี ใส่แผงใส่ตู้ ผมจะ คือที่ให้ดูตรงนี้คือแนะนำในการทำเฉยๆนะครับมันบอกว่าดีที่สุด ท่านจะใส่ท่อกี่เส้นก็แล้วแต่ท่านหรือท่านจะใส่รางแบบไหนก็แล้วแต่ท่านแต่ ดูขนาดสายของท่านกันว่าเยอะหรือไม่เยอะนี่ผมใช้ขนาดรางขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แค่พอสวย ก็คือมันก็จะเข้ากับตู้ที่เป็นตู้สี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นะฮะให้ หลายหลายเคสหลายหลังผมจะชอบทำแบบนี้หนึ่งง่ายสองประหยัดประหยัดไฟ สาม อืมหาของที่มีที่เราหาได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปสั่งที่ไหน เอาที่บ้านเนี่ยนะแถวแถวบ้านที่ไหนมีคอมนั้นก็เอาตัวนั้นมาดัดแปลงใส่ ไม่จำเป็นต้องซื้อสั่งจากกรุงเทพนะครับหาแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะฮะ ก็ในทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับชอบกดไลค์นะใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณครับ ส่วนเมนท้ายไปท้ายสุด ต่อด้วยสายนะครับใส่ด้วยสลิปเบอร์สิบหก ต่อกับสาย ที เอช ดับเบิลยู เบอร์ยี่สิบห้าอีกทีหนึ่ง ภายนอกเป็น ที เอช ดับเบิลยู เค เอ เบอร์ยี่สิบห้าส่วน ทองแดงเบอร์สิบหกใช้สลิปในการต่อนะครับรัดรถแบนนะฮะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ